Hello Hello สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ บ้านนี้มีรัก Oracle Tarot นะคะ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อที่ว่าใครจะพาคุณไปเที่ยวทะเลในช่วง summer ที่จะถึงเนี้ยนะคะ และเขาก็จะแอบบอกรักคุณ เรามีตัวเลือกให้เลือกกันทั้งหมด สาม กองเลยนะคะ อ่า เลือกดูเลยค่ะ ดูซิว่าไพ่ใบไหนที่คุณเลือกเอ่อมองเห็นแล้วถูกชะตากับคุณนะคะ ลองอธิษฐานแล้วก็เลือกดูซิว่าใครน่าจะมาชวนคุณไปเที่ยวในช่วง summer นี้ ลองดูนะคะ ลองอธิษฐานแล้วเลือกดูมีทั้งหมด สาม กอง กองทั้ง เนี่ยเห็นไหมมี สาม กองให้เลือกสีไหนถูกชะตา ก็เลือกเลยค่ะ มี deservingness positivity have courage to ask โอเค เลือกดูเลยนะคะ อ่า มาชมกองที่ ใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ มาฟังคำทำนายกันเลยนะคะ อันนี้เป็น general reading นะคะ อย่าคิดมาก อันไหนที่มันไม่ตรงกับ ความคิดของเรา หรือว่า เอ้ย อันไหนมันไม่ใช่ตัวเรา ก็เปลี่ยนไปเลือกกองอื่นไปนะคะ โอเค มาดูกันค่ะ เป็นไพ่ที่ฟังเพลินๆ สนุกๆ ขำๆ นะคะ อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะ โอเค ไพ่ใบแรกได้ deservingness นะคะ คนที่ เอ่อ เลือกไพ่ใบนี้เจ้าชะตาได้ King of Swords เจ้าชะตาที่มาเลือกไพ่กองนี้นั้นเป็นคนที่เก่งมีฝีมือเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูง มั่นใจในตัวเอง เป็นคนมองโลกในแง่ดี เป็นคนมีเสน่ห์มากๆ มีไหวพริบปฏิภาณที่ดี มีความกระตือรือร้น มีอาชีพเป็นเจ้าของกิจการ มีความสำเร็จทางด้านการงานการเงินนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของบริษัทนักธุรกิจวิศววิศวกรหรือเปล่านะคะ ใช่ไหมเอ่ย คนที่มาเลือกกองนี้ เอ่อ เอ่อ คนที่จะเข้ามาชวนคุณไปเที่ยวในช่วง summer เนี่ยนะคะ ได้ไพ่ Nine of Swords เป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ค่อนข้างเคร่งขรึม เป็นคนที่เข้ามาแบบเขาค่อนข้างจะมีแบบปัญหาเยอะหรืออะไรคิดเป็นคนคิดมากคิดเยอะอะค่ะ อาจจะมีโรคประจำตัวเยอะ มีความทุกข์บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาชอบและแอบชอบคุณ ชีวิตเขาอาจจะมีความกดดันค่อนข้างสูงอยู่ในขณะนี้นะคะ อ่ะ มาดูใบที่สามที่สี่เมื่อคุณมาได้เจอกันนะคะ เขาจะพาคุณไปเที่ยวทะเล อาจจะไปทะเลทางไหน ทางใต้ อันดามัน หรือว่าทางไหนล่ะคะ หัวหินอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เขาจะบอกรักคุณ แต่เขาอาจจะทำให้คุณเกิดความสงสารและเห็นใจเขา ซึ่งคุณก็ต้องเกิดความลำบากใจเป็นไปได้นะคะ ขอให้คุณตัดสินใจให้ดีนะคะ ว่าถ้าเขาคนนั้นเป็นคนดีก็ช่วยๆเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพราะพื้นฐานชีวิตคุณดีกว่าเขามากๆเลยนะคะ โอเค มาดูไพ่ใบสรุปกันนะคะ Deservingness คุณเป็นคู่แท้กันเนี่ยแหละค่ะ You are a beloved child of God like everyone else and you deserve to receive the support that will allow you to focus up on your divine divine love purpose even if you can't yet recognize your lovable quality truth that God and the angel can see how amazing you truly are เห็นไหมไพ่นี้เป็นการที่คุณเป็นคู่ที่เหมาะสมกับเขานะคะ ทุกที่คุณซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมีทุกอย่างที่ครบกว่าเขา คุณอาจจะช่วยเหลือเขา ค่ะ คุณน่ะต้องช่วยเหลือเขานะคะ เพราะว่าคุณเป็นคู่ที่แบบเหมาะสมกัน ตอนนี้เขาอาจจะมีปัญหาแต่ต่อไปเนี่ย เขาก็จะนำพาแต่สิ่งดีๆมาให้คุณเป็นกำลังใจให้แก่กันนะคะ เกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพราะคุณมี เขาเรียกว่าอะไร มีชีวิตที่ค่อนข้าง perfect กว่าเขา แต่เขาก็รักและชอบคุณมานานแล้วนะคะ ค่อยๆดูกันไป โอเค แล้วมาเจอกองที่สองกันนะคะ มาดูกองที่สองกัน ไพ่สรุปคือ Positivity Fierce and Optimism อ่า โอเค มาดูนะคะว่าเจ้าชะตาได้ไพ่ The High Priestess ราชินีพระจันทร์นะคะ โอเค เจ้าชะตาที่มาเลือกกองนี้นะ เป็นคนที่มีสมองที่ค่อนข้างที่ดีมากๆเลยนะคะ มีบุคลิกในร่างเดียวกัน เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย มีสองบุคลิก เป็นคนที่หน้าตาดี มีเสน่ห์ เป็นผู้มีลางสังหรณ์อย่างรู้ล่วงหน้า มักชอบเพ้อฝัน มักประกอบอาชีพที่เกี่ยวกับพวกความคิดสร้างสรรค์ ครีเอทีฟ กวี งานโฆษณา พวกการเขียน การวรรณกรรมต่างๆ ชอบงานศิลป์ มักมีความรักที่เปิดเผยไม่ได้ และ Justice นะคะ ใบที่สอง คนที่เข้ามาจะพาคุณไปเที่ยวทะเลในช่วงซัมเมอร์ และจะบอกรักคุณนั้น เขาเป็นคนที่มีความเป็นธรรมนะคะ ได้ไพ่ Justice เขาจะมา เจ้าชะตาที่มาชวนคุณไปเที่ยวเนี่ย เขาเป็นคนที่มีความจริงใจ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี อาจจะทำงานพวกข้าราชการ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจที่ใหญ่ๆ เป็นผู้บริหารระดับสูง เป็นคนมีตำแหน่ง มีความสามารถ มีคุณธรรม มีเกียรติยศชื่อเสียงที่ดีเด่น มีความเด่นในความเป็นธรรมอะค่ะ อาจจะเป็นพวกทำงานเกี่ยวกับพวกทนายความ ผู้พิพากษา อัยการอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มีการตัดสินใจที่ดี จะได้เจอกันจากทางออนไลน์ หรือเป็นรักทางไกล ซึ่งคุณทั้งสองได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เพื่อนติดต่อให้ก็เป็นไปได้ ใบที่สามที่สี่ The Temperance and the Sun เมื่อคุณทั้งสองได้เดินทางด้วยกันไประยะทางที่ไกลๆนั้น จะทำให้คุณทั้งสองรู้สึกผูกพันกันทางจิตใจมากขึ้น เขาอยากจะพาคุณไปชมพระอาทิตย์ขึ้นและชมพระอาทิตย์ตกดินที่ชายทะเลที่ไหนสักที่อาจจะเป็นทะเลตะวันออก หรือจะเป็นทะเลฝั่งอันดามันก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเขาอะได้ไพ่ The Sun นั่นน่ะบอกไว้เลยว่าร้อนแรงเผ็ดแซ่บกันแน่งานนี้ ว้าว เป็นยังไงมั่งคะ มาดูไพ่ใบสรุปนะคะ Positivity Fierce and Optimism หมายถึงอะไรนะ อ่า มาดูกัน You open the doorway to positive experience and opportunity with positive expectation and energy. Do not allow negative energy or temporary setback to interfere with the path that you are on. Keep the faith and keep going เห็นไหมคะ positive ความคิดเป็นบวกเห็นไหมคะ แล้วมีความศรัทธา และก็การมองโลกในแง่ดี เนี่ย คุณทั้งสองอ่ะ มีเคมีค่อนข้างตรงกัน กองที่สองเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ทั้งคุณและเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง perfect แต่คุณอาจจะมาพบกับเขา เอ่อ ในระยะเวลาที่ช้าเกินไป แล้วคุณผู้หญิงเนี่ย โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าชะตาที่มาเลือกกองเนี้ย ไม่ชอบมีรักที่แบบ ชอบให้ใครรู้ว่าชอบแบบมีแฟนแบบ เป็นแฟนกันเนี่ยแหละ เป็นสามีภรรยากันแหละ แต่จะชอบทำแบบว่า ฉันไม่มีแฟนนะ ฉันไม่มีแฟนนะ อะไรแบบนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วคุณก็รักและเข้าใจกันเนี่ย ลองดู ถ้าคุณยังเป็นโสดเนี่ย จะมีคนเข้ามาเนี่ย มาชอบคุณ คนคนนั้นก็จะมีลักษณะ มีความเที่ยงธรรมอะไรเป็นอย่างเงี้ย เพราะคุณทั้งสองมีความศรัทธา และมีแรงที่เป็นความคิดบวกด้วยกันทั้งคู่ และมองโลกในแง่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อคุณทั้งสองเจอกันแล้ว มันก็จะ spark กันติดไวมากเลยนะคะ บอกได้เลยว่าร้อนแรงมากค่ะ ครั้งนี้ การไปเที่ยวทะเลครั้งนี้ ร้อนแรงเจ็บแซ่บมาก ว้าว กองนี้ค่อนข้างที่จะ perfect มากๆเลยนะคะ เห็นไหม เนี่ย ไพ่ราชินีพระจันทร์ ไพ่ Justice Temperance The Sun เห็นไหม รวมตัวกันแล้วเนี่ย จะเกิดแต่สิ่งดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ summer นี้คุณไปเที่ยวอย่างมีความสุขกันนะคะ มาดูกองที่สามกัน มา ใครเลือกกองที่สามได้ไพ่สรุปคือ have a courage to ask for and accept help โอเค มาดูเจ้าชะตาที่ได้กองนี้นะคะ ได้ไพ่ Three of Pentacles สามเหรียญ เจ้าชะตาที่เลือกกองนี้เป็นคนที่มีความสำเร็จจากการงานประเภททำงานน้อยแต่ได้เงินเยอะอะค่ะ งานสบายๆห้องแอร์อาจจะมีทรัพย์สมบัติอยู่แล้วจากคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาที่ทิ้งมรดกไว้ให้ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นคนที่ฐานะร่ำรวย มีอาชีพเกี่ยวกับของสวยๆงามๆ เช่นเปิดร้านอาหาร ร้านดอกไม้ ร้านอัญมณี ร้านที่เกี่ยวกับความสวยความงามอะนะคะ เป็นต้น อ่า แล้วมาดูไพ่กองที่สองกันได้ไพ่ Ace of Swords ไพ่หนึ่งดาบ ผู้ที่จะพาคุณไปเที่ยวช่วงซัมเมอร์ และบอกรักคุณนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบการต่อสู้ดิ้นรน กล้าได้กล้าเสีย เมื่อตัดสินใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะสำเร็จนะคะ เหมือนว่าเขาเลือกอะไรแล้วมักจะเลือกในสิ่งที่ถูกเสมอ มีจิตใจเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ อาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกการปราบปรามการค้าอาวุธแต่เป็นของที่ถูกกฎหมายนะคะ เขาค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองสักหน่อย แต่เขาอาจจะมีข้อดีอาจจะเป็นคนที่แบบมีความจริงใจอะนะคะ อ่ะมาดูกัน เมื่อเขาเข้ามาเนี่ยมันได้ Ten of Swords and Five of Cups เอ้ย อันนี้ค่อนข้างอ่านยากมากๆเลยนะคะ ไพ่ใบนี้เพราะมันเป็นไพ่ที่แบบบอกไม่ถูกเลย เป็นไพ่ที่ค่อนข้าง อืม โอเค สองใบนี้มาเจอกันจะบอกว่าช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยจะบอกได้ว่าคนที่มาชวนคุณไปเที่ยว แล้วก็คุณ เนี่ยเขาอาจจะไปเที่ยวครั้งเนี้ยอาจจะแบบ <tsk> มาขอความเห็นใจของคุณน่ะ เขาอาจจะเป็นคนรักที่เลิกรากับคุณไปแล้วหรือเปล่า หรือเคยทำให้คุณเสียใจ แต่เขาอยากกลับมาขอความเห็นใจจากคุณ เขามีปัญหาเยอะ เขาค่อนข้างมีปัญหา มีความเศร้าที่ผ่านมา เขาอาจจะทำอะไรผิดกับคุณไว้หรือเปล่า เห็นไหมคะ แต่เขาต้องการความเยียวยา ต้องการการกำลังใจจากคุณ ถ้าคุณคิดว่ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรง และคิดว่าที่ผ่านมาคุณให้อภัยได้ คุณก็ลองดูนะคะ เขาอยากจะพาคุณไปเที่ยว ลองคิดดูอาจจะเป็นแฟนเก่าคุณ หรือคนรักเก่าคุณ หรือเป็นแฟนคนปัจจุบันคุณที่ทำอะไรให้คุณเสียใจ มาดูไพ่ใบสรุปกันนะคะ Have courage to ask for and accept help ก็คือการขอความช่วยเหลือเห็นไหม เห็นเขามาขอความช่วยเหลือของจากคุณนะคะ Asking for help is a sign of strength as is accepting it as it is offered to you. Very often when you ask God for help, prayer are answered. Thus other people be sure to accept this assistance as well as give it to others as you are guided. เนี่ยเห็นไหมไพ่ใบสรุปเขาต้องการกำลังใจนะคะ คำพูดที่ดีๆ และต้องการการช่วยเหลือจากคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นว่าเขามีปัญหาเยอะ แล้วคุณมีอะไรที่มันดีกว่าเขา แล้วคุณเป็นคนคิดบวกอ่ะ คุณก็ช่วยไปนะคะ เพราะคุณก็จะได้บุญในครั้งนี้ เพราะเขาอ่ะเห็นคุณรักคุณมากที่สุด ที่เขาคิดว่าคุณเนี่ยสามารถช่วยเหลือเขาได้นะคะ ลองเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ถือว่าได้บุญ โอเค แล้วถ้ายังไงขอให้ไปเที่ยวให้สนุกกันทุกคู่นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ See you soon.